สวัสดีครับพบผมอาจารย์โต้งเลขสั่งรวยครับใน channel ของบ้านดาวนำโชคครับ วันนี้ก็เป็นวันดีวันนึงครับที่เราจะมาคุยเรื่องดวงดาวที่มีความสำคัญมากที่สุดดวงหนึ่งนะครับในดวงของชะตาคนเราก็คือดาวพฤหัสบดีครับหรือเลข5นะครับซึ่ง กำลังจะจรย้ายนะครับในวันที่8 เมษายนนี้นะครับก็เรียกว่าหลายๆคนได้เฝ้าตั้งตารอเลยนะครับเพราะว่าโคจรรอบหนึ่งปีหนึ่งทีเดียวครับจะดีไม่ดีเนี่ยนะครับคนจะดีไม่ดีเนี่ยมาดูดาวพฤหัสได้เลยนะฮะแต่ดาวอื่นเสียเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยให้คุณให้โทษนะครับให้คุณคุมโทษไม่ใช่คุณให้โทษให้คุณคุมโทษซะส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสสวยสักอย่างนะอะไรอะไรก็สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยครับว่าดาวพฤหัสที่สวยงามของแต่ละราศีนั้นนะครับเมื่อจรเข้ามาสู่ราศี มีนซึ่งเป็นเจ้าบ้านนะครับจะเป็นอย่างไร ดาวพฤหัสเนี่ยจะเป็นเจ้าบ้านอยู่2บ้านครับคือดาว ที่ราศีธนูนะครับแล้วก็ราศีมีนนะครับดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่ ธาตุดินแข็งนะครับเมื่อเข้าสู่ธาตุน้ำจะเรียกว่าดินกับน้ำเนี่ยเข้ากันได้ดีมากๆเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่ามีความเข้มแข็งมากๆในราศีมีนนะครับนักโหราศาสตร์หลายคนไม่ได้พูดนะครับว่า จะมีดาวอีกดาวดวงนึงครับตามเข้ามาที่ดาวพฤหัสนั่นคือดาวเนปจูนครับวันที่ 17 มีนาคมเมษายนครับจะเข้ามาอยู่ตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นกลายเป็น2เด้งครับคนที่เฝ้ารอดาวพฤหัสนะครับเข้าสู่บ้านตัวเองคือเป็นเกษตรที่ราศีมีนนั้น จะได้2เด้งโดยไม่รู้ตัวครับก็คือมี ดาวเนปจูนซึ่งเป็นพลังงานเชิงลึกสติปัญญาจิตวิญญาณนะครับที่จะเข้ามาทำให้พฤหัสนั้นเข้มแข็งมากๆที่ราศีมีนเมื่อผสมดาวแล้วเนี่ยดาวเนปจูนธาตุน้ำอยู่ในราศีมีนเข้มแข็งอุดมสมบูรณ์พฤหัสเข้มแข็งอุดมสมบูรณ์ตามคุณภาพดาวเพราะนั้นพฤหัสกับเนปจูนเนี่ยแข็งทั้งเข้มแข็งทั้งสองทำให้หลายๆลัคนานั้นดีมากๆคนเราเนี่ยนะครับเวลาเราดูดวงเนี่ยเขาจะดูถ้าเป็นโหราศาสตร์ไทยนะครับเขาจะดูที่ดาวเคลื่อนตัวนะครับอยู่นานๆถือว่ามีผลนาน เขาก็เลยบอกว่า เราจะดูอะไรสักอย่างหนึ่ง เราต้องดูพฤหัสดูพระราหูและดาวเสาร์ซึ่งเราจะมาวิเคราะห์กันวันนี้ครับว่าเมื่อดาวพฤหัสนะครับโคจร1ปีโดยประมาณเข้าสู่ราศีมีนแล้วเป็นอย่างไรพระราหูจรเข้าสู่ราศีเมษนะครับเข้มแข็ง นะครับประมาณหนึ่งทีเดียวครับเป็นเทวีโชคและยงยศอาจจะงงว่าคืออะไรเอาว่าเข้มแข็งก็แล้วกันนะครับทำให้เกิดยศศักดิ์ทำให้เกิดพลังงานดีๆในราศีเมษนะครับคู่ธาตุ กับดาวอังคารคู่ธาตุลมเจ้าบ้านนะครับเข้มแข็งแล้วกันต่อมาคือดาวเสาร์อยู่บ้านเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นดาวทั้งสามดวงเข้มแข็งมากๆนะครับต่อจากนี้ไป มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะโอเคครับเนปจูนนั้นโคจรทีละ13 ปีอยู่ตรงนี้ถือว่า happy สุดๆสำหรับลัคนาราศีมีนขอเริ่มที่ลัคนาราศีมีนครับลัคนาราศีมีนจะ happy สุดๆนะครับเพราะว่า พฤหัสให้คุณสูงมาก จากคนลัคนาราศีมีนที่รู้สึกว่าแย่มาโดยตลอดปีนะครับ ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ช่วยเหลือแม้จะมีดาวเสาร์เป็นเกษตรให้โชคลาภความสำเร็จเป็นเกษตรอยู่โดยตลอดแต่ตัวเองก็รู้สึกดีบ้างร้ายบ้างไม่สบายใจหงุดหงิดบ้างทำอะไรเสื่อมเสียโดยไม่รู้ตัวบ้างอยู่ดีๆก็เพื่อนๆฝูงก็มาขัดแข้งขัดขาผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ช่วยเหลือบ้างอะไรก็แล้วแต่ครับเยอะแยะมากมายลัคนาราศีมีนจะฟื้นกลับมา จากหน้ามือเป็นหลังมือตั้งแต่วันที่8เมษายนตามสุริยะนะครับเอาสุริยะเป็นเกณฑ์นะครับในคลิปนี้นะครับเพราะฉะนั้นพฤหัสยกเข้าสู่ราศีมีนสวยงามมากๆลัคนาราศีมีนพลังงานเกิดอะไรขึ้นบ้างครับตัวเอง เข้มแข็งพลังงานจัดเต็มเกิดความมั่นใจเกิดโชคลาภความสำเร็จบางทีมีคู่ครองหุ้นส่วนเกิดโชคลาภทุกๆสิ่งทุกๆอย่างตามเข้ามา แล้วการงานนะครับทับตัว งานคุณเยอะโปรเจกต์ที่คุณต้องการจะ สานต่อให้สำเร็จพลังงานตรงนี้จะทำให้งานและตัวคุณเองสำเร็จทุกส่วนนะครับเรียกว่าเป็นปีทองในรอบ 12 ปีของคนลัคนาราศีมีนขอให้ตักตวงความสำเร็จนี้ไว้ซึ่งจะยาวนานไปเรื่อยๆอีกหลายปีทีเดียวนะครับแต่ระดับพฤหัสจะเดินหน้าไปเรื่อยสู่ภพการเงินสู่ภพ ลักษณะของศาสตร์ช้างก็คือเพื่อนฝูงบริวารหรือการเดินทางใกล้ๆก็จะเกิดความโชคลาภความสำเร็จไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการงานถือว่าลงและกำลังกราฟยกขึ้นเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมีนสวยงามมากๆครับคุณจะเป็นปีทองที่อาจจะมีคู่ครองปีนี้แหละหลายๆคนจะสละโสดในปีนี้ก็เป็นไปได้เพราะพฤหัสทับลักษณ์หลายๆคนก็มีคู่ครองบางคนมีดาวอาทิตย์รับอยู่สวยงามอาทิตย์ทับอาทิตย์พฤหัสทับอาทิตย์เป็นคู่มิตรบางคนมีดาวจันทร์ทับมีคู่ครองเหมือนกันบางคนมีดาวอังคารรับก็เป็นคู่สมพลนะครับดาวพุธรับก็สวยงามยกเว้นดาว พฤหัสรับไม่ต้องรับแล้วมีพฤหัสทับยิ่งดีนะครับยกเว้นดาวศุกร์ก็ดีแล้วยกเว้นดาวพระราหูเนี่ย ก็ อาจจะมีเบียดอยู่บ้างแต่ก็ยังไม่เสียมากที่ เสียจริงๆมันไม่ค่อยมีเพราะพฤหัสไม่ได้มาเป็นกลางกับทุกราศีนอกจากดาวจันทร์แต่ว่าก็กลับได้คู่ซะส่วนใหญ่ซะด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นพฤหัสทับส่วนใหญ่ทุกๆคนจะสวยงามซะทีเดียวครับเพราะว่าพฤหัสนั้นถือเป็นประธานสุภเคราะห์คุ้มโทษคุ้มภัยคุณจะ มีความสำเร็จซะส่วนใหญ่ เรียกว่าเป็นปีทองครับก็เอาใจช่วย ดีที่สุดในรอบ 12 ปีเลยครับอันดับหนึ่งของดาวพฤหัสทับนะครับพฤหัสย้ายครั้งนี้คือลัคนาราศีมีนนะครับ ต่อมาไปที่ลัคนาราศีเมษนะครับเรียงไปเลยครับราศีเมษดาวพฤหัสนั้นเข้าวินาศแต่ราหูทับลัคช่วงราคาสำเร็จมาครับพระราหูที่พ้นทรัพย์มานานกลับเข้าทับตัวนะครับลัคนาราศีเมษลัคนาราศีเมษก็รู้สึกว่า ช่วงนี้ฉันลุยฉันใจกล้าฉันไม่ค่อยฟังใครนะครับช่วงนี้ก็ต้องระวังความคิดความอ่านที่จะทำให้กิเลสเติบโตขอให้ถูกทำนองคองธรรมทำอะไรก็แล้วแต่ต้องรู้จักมีสติเป็นพิเศษเพราะพระราหูเข้าจะขาดสติได้ง่ายโลภโกรธหลงจะเพิ่มขึ้นได้ง่ายดาวพฤหัสเข้าวินาศสติปัญญาดีครับแต่ว่ามันอาจจะเสื่อมศีลธรรมได้ง่ายเอาตัวรอดเก่ง เพราะฉะนั้นช่วงนี้ขอให้เอาตัวรอดอย่างถูกทำนองคองธรรมแล้ว ทุกอย่างจะไปได้ดีเองนะครับและขณะสีเมษ ที่ ส่วนใหญ่จะดีแล้วแต่หลายๆท่านที่รู้สึกว่ายังไม่ดีขอให้สู้ๆช่วงนี้จะกลับมามีพลังงานโชคลาภความสำเร็จเข้ามาแต่ขอให้ทำอย่างถูกต้องและ ไม่ทำผิดศีลธรรมมากเกินไปนะจะดีเองนะครับลัคนาสีเมษนะครับ เพราะการงานของคุณก็ยังไปได้ดีอยู่นะครับไปหลายๆปีทีเดียวนะครับลัคนาต่อมาก็คือราศีพฤษภครับลัคนาราศีพฤษภดาวพฤหัสเข้าภพลาภะโชคลาภความสำเร็จของคุณจะเต็มในรอบ 12 ปีเข้าสิงหเกณฑ์จากพฤหัสที่เป็นปัสสาวะองค์เกณฑ์เข้าสู่สิงหเกณฑ์เกิดอะไรขึ้นครับต้องบอกว่าใครๆก็ประสงค์ที่จะให้พฤหัสนั้นเข้าภพที่10และภพที่11คือสุดยอดของดาวพฤหัสจริงๆก็เรียกว่าสิงหเกณฑ์อะไรที่คุณไม่ได้คุณก็จะได้นะครับต่อเนื่องยาวนานอีก1ปีครับก่อนที่พฤหัสจะเข้าภพวินาศนั้นก็ต้องบอกว่าในช่วงก่อน17 ตุลาคมโชคลาภความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับอะไรก็ตามที่มันค้างนะครับยังตื้อๆจะพรั่งพรูเลยครับโชคลาภนั้นประกอบด้วยหลายอย่างครับโชคลาภที่คุณต้องการเป็นรายเดือนเช่นการลุ้นโชคโชคลาภเช่นการเงินที่ ไม่ใช่เงินก้อนอาจจะเป็นลาภลอยนะครับอาจจะเป็น หุ้นอาจจะได้หุ้นอาจจะได้การปันผลนะครับอาจจะได้โอกาสดีๆในชีวิตนั่นคือโชคลาภทั้งหมดโชคลาภต่างๆที่มันไม่ใช่เป็นปกติมันจะเกิดขึ้นในปีนี้แน่นอนครับไม่มากก็น้อยแล้วแต่บุญกรรมแต่ละคนด้วยนะครับแต่ลองเราเฝ้าดูครับนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกพูดบุญกรรมคุณก็ทำบุญซะหน่อยคุณจะได้มีกรรมตัดรอนนะครับพระราหูที่เข้าภพวินาศนั้นเนี่ยนะครับก็จะทำให้ลัคนาราศีพฤษภนะครับต้องบอกว่าการงานคุณอยู่ภพมุมอับนิดหน่อยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำงานให้ถูกดวงนะครับอย่าไปทะเลาะกับเจ้านายนะครับทำงานไปเรื่อยๆรับทรัพย์ไปเรื่อยๆทุกอย่างจะดีขึ้นเองดาวเสาร์ประธาน เขาเรียกประธานบาปเคราะห์แต่ว่าอยู่ในภพสุภาคือความสำเร็จความมั่นคงของชีวิตนะครับการเจริญต่างๆยังไปอย่างต่อเนื่องนะครับก็ถือว่าถ้าคุณไม่ทำให้มันผิดดวงซะเองนะครับอย่าไปเรียกว่า อยู่หน้าฟลอร์มากเกินไปเรียกว่าเพราะการงานอยู่พวกพี่หน้าแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าทำอยู่เบื้องหลังก็ดีทำงานลักษณะออนไลน์ก็ได้อยู่ไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องเปิดตัวมากนะครับสนับสนุนผู้อื่นให้สำเร็จคุณจะสำเร็จตามไปเองไม่ต้องพยายามที่จะเด่นดังมากนักเพราะว่ามันจะเป็นภัยซะมากกว่านะครับเป็นด้วยความหวังดีครับต่อมาคือลัคนาราศีเมถุนครับลัคนาราศีเมถุนนั้นต้องบอกว่าดี นะครับระดับต้นๆของปีนี้อีกปีหนึ่งลัคนาราศีเมถุนแย่มานานครับลัคนาราศีเมถุนนั้นมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือน กัมมะและปัตตนิกัมมะคือการงานปัตตนิคือหุ้นส่วนคู่ครอง การงานจัดเต็มมีงานไม่มีงานจะมีงานเยอะ คู่ครองไม่มีจะมีหุ้นส่วนไม่มีจะมีหุ้นส่วนที่มีจะดีเสียด้วยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับช่วยเหลือการงานได้เป็นดีมีสติปัญญามีคุณธรรมความรู้เข้ามาเมื่อก่อนเคยได้หุ้นส่วนคู่ครองที่ไม่ดี นะครับไม่มีความรู้ ตอนนี้จะมาถูกที่ถูกเวลานะครับทำงานไปดีๆไม่ได้อยากมีแฟนแต่เข้ามาให้เลือกเยอะแยะมากมายทำงานไปเกิดมีเสน่ห์คนมาชอบในที่ทำงานซะงั้นนะครับดาวพฤหัสเป็นดาวคู่ครองไปอยู่พบการงานแน่นอนครับทำงานกับคู่ครองหุ้นส่วนก็ได้บางคนบอกมีแฟนแล้วก็ไม่ต้องทำก็ไม่ต้องหาแฟนเพิ่มก็จะดีครับนะครับก็อยู่ในทำนองของธรรมมันก็จะมี partner ที่ดีทำให้การงานเจริญก้าวหน้าอย่าทำผิดทำนองของธรรมก็จะเจริญก้าวหน้าไปในทางที่ถูกต้องนะครับคู่ครองคนที่ไม่มีคู่จะมีคู่มาให้เลือกมากกว่า1คนนะครับการงานช่วงนี้จะมีรับทรัพย์กันไม่หวาดไม่ไหวสู้ๆแล้วกันครับลัคนาราศีเมถุนเป็นกำลังใจให้ดาวราหูเข้าสู่ภพราภะสุภะเข้าราภะความสำเร็จเจริญเติบโตอย่างขีดสุดอย่างให้โชคลาภอย่างไม่น่าเชื่อโดยต้องไปดูด้วยว่านะครับมันมาทางโลกออนไลน์ถ้าคุณไปทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์บ้างนะครับโหราศาสตร์บ้างนะครับ งานที่เป็นจริงๆแล้วงานผิดกฎหมายงานที่เป็นใต้โต๊ะอะไรก็ทำได้ดีแต่ก็ไม่แนะนำนะครับสำหรับคนที่จำเป็นจริงๆก็ไม่ว่ากันแต่มันไปทางนั้นหมดเลยนะครับงานที่เป็นสีเทาๆก็ทำได้ดีนะฮะเงินใต้โต๊ะก็คุณบางทีคุณได้โชคลาภที่ไม่คาดคิดถูกบ้างผิดบ้างได้มาหมดเลยราหูนี่ไม่ค่อยถูกต้องก็มาอบายมุขก็มาหวยก็ถูกบ่อยปีนี้ราเมถุนเสี่ยงได้เยอะทีเดียวนะครับก็ลองลุ้นกันให้ดีนะครับแต่อย่าทุ่มหมดหน้าตักนะครับเพราะว่าบางครั้งคนเราจะมีโชคลาภประมาณที่คุณทำบุญมาถ้ามากเกินไปเดี๋ยวมันเสียนะครับก็จะไม่ได้นะครับก็เรียกว่าราเมถุนเนี่ยถือว่าสุดๆจริงๆครับสวยงามนะครับดาวยกเว้นดาวเสาร์ที่เข้าภพมรณะนอกนั้นดีหมดเราพูดถึงพระหัสราหูดีมากๆเป็นกำลังใจให้ขอให้สวดมนต์ไหว้พระนะครับแล้วก็อย่าทำอะไรผิดมากนักจะไปได้ดีมากๆครับต่อมากรกฎถือว่าพระหัสและราหูก็ให้คุณพอสมควรพระหัสจากมรณะเข้าสู่ภะคนที่แย่มานานกรกฎวันนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะดีแล้วเพราะว่าวันนี้ที่รอคอยของกรกฎวันนี้ที่รอคอยคือพระหัสที่เสียเข้าภพดีพระหัสจริงบางคนก็ไม่เสียนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วพระหัสเข้ามรณะนะครับพอไปสู่พระย่อมดีกว่าแน่นอนเพราะพระหัสเป็นประธานสุภเคราะห์นะครับเพราะนั้นเข้าสู่พระแน่นอนครับผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือดีมากความสำเร็จจัดเต็มนะครับอะไรๆที่รอนะครับความเจริญถึงขีดสุดนะครับเพราะว่าสุภาคือความสำเร็จความสำเร็จ ถึงขีดสุดจุดหนึ่งทีเดียว รวมถึงพระราหูที่อยู่ภพการงานจะปรับเปลี่ยนการงานให้เกิดความสำเร็จโชคลาภถ้าคุณเสียงานไปคุณก็จะได้งานใหม่มาถ้าคุณ มีการปรับเปลี่ยนไปตามพระราหูทำโลกออนไลน์เพิ่มขึ้นนะครับทำงานที่เหมาะกับพระราหูเพิ่มขึ้นเพราะราหูคือพิภพกรรมะผู้ใช้ทำงานที่เป็นพระราหูพระราหูก็คือก็ไม่ได้อยากแนะนำให้ทำงานผิดๆนะครับแต่หมายถึงว่าเสี่ยงเพิ่มขึ้นได้ลุ้นเพิ่มขึ้นได้ทำงานอยู่เบื้องหลัง support คนอื่นเพิ่มขึ้นได้ทำงานออนไลน์เพิ่มขึ้นได้ทำงานที่ช่วยเหลือให้คนสำเร็จคุณจะสำเร็จตามมาและพระราหูจะปรับเปลี่ยนให้พระรหัสนั้นนะครับเป็นไปตามอย่างที่ควรจะเป็นก็คือพระรหัสนั้นเข้าสู่พระคือสำเร็จจริงๆเพราะนั้นราหูก็จะปรับเปลี่ยนให้ชีวิตของคุณสำเร็จก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ทำให้ถูกทำนองคองธรรมอีกเหมือนกันครับผมจะเน้นเลยว่าเพราะพระราหูเนี่ยเน้นให้ทุกคนเนี่ยพระราหูเข้มแข็งมากพระราหูทำให้คนขาดสติได้ง่ายในปีนี้เพราะเราบอกว่าทุกลัคนาต้องมีสตินะครับนะฮะ สบายๆครับกรกฎต่อมาสิงห์ครับสิงห์นั้นจะมีพระรหัสเข้ามรณะ มรณะของสิงห์นั้นพระรหัสนั้นเป็นเจ้าเรือนปุตตะ บุตรบริวารก็จะห่างกันไปลูกค้าอาจจะห่างกันไปแต่ถ้าเป็นลูกค้าไกลๆนะครับอาจจะได้อาจจะเดินทางไปเพื่อหาลูกค้าอาจจะเกิดประโยชน์ความเจริญก้าวหน้าของพระราหูที่เล็งเข้าสู่ภพสหัชชะหรือการเจริญก้าวหน้าแบบการด้วยการเดินทางนั้นเนี่ยจะทำให้สังคมของคุณกว้างขึ้นโดยพระราหูที่เล็งเข้ามาทำให้พระราหูนั้นทำงานจากภพสุภะนะครับเขาเรียกว่าพระราหูคือคู่ครองหุ้นส่วน คุณจะได้คู่ครองหุ้นส่วนเข้ามาทำให้เกิดความสำเร็จโดยการขยายตัวทางด้านสังคมด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยนะครับกับคู่ครองหุ้นส่วนเนี่ยนะครับหรือถ้าไม่มีคู่ครองคุณเดินทางไปคุณก็จะมีคู่ครองได้เช่นกันเรียกว่าคู่ครองที่ได้ก็มีความเข้มแข็งเพราะว่าพระราหูเข้มแข็งที่ราศีเมษด้วยเพราะฉะนั้นคนที่ได้ก็มีคุณภาพดีนะครับ แต่ว่าก็อย่าก็ต้องเตือนกันว่าพระรหัสเข้ามรณะก็อย่าทำอะไรผิดทำนองคองธรรมมากนะแล้วพระราหูเข้ามาเยอะแยะมากมายมีแฟนเยอะแต่ก็มีโอกาสทำผิดศีลธรรมได้สูงมากเมื่อพระรหัสเข้ามรณะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่า มีคุณธรรมครับคุณจะไปได้ดีแน่นอนครับไม่ว่าจะ ดาวที่เป็นเขาเรียกว่าความรุ่งของมาหรือจะเน้นดาวบางดวงจะเพิ่มให้คุณเนี่ยทำผิดได้ดีแต่ว่าก็ต้องบอกว่าไม่มีอะไรที่ทำผิดแล้วดีได้นานเพราะฉะนั้นถ้าทำถูกทำนองของธรรมชีวิตก็ย่อมรุ่งเรืองนะครับ แนะนำว่า แม้พระราหูบางคนบอกว่าฉันเปิดผับเปิดบาร์ก็แล้วแต่ถ้าเป็นอาชีพก็แล้วแต่แต่ว่าผิดลูกผิดเมียคนอื่นเนี่ยก็ไม่แนะนำนะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้เกิดข้อปัญหาครอบครัวได้บางที แล้วดาวเสาร์กำลังจะตามมาทำให้ลัคนาราศีสิงห์นั้นเครียดพอสมควรเพราะฉะนั้นก็ระวังครับอย่าเป็นจุดเริ่มต้นของการแตกแยกในอนาคตของคู่ครองหุ้นส่วนนะครับโอเค ออกมาลัคนาราศีกันครับเจ้าบ้านที่2ที่ผมยังไม่ได้พูดลัคนาราศีกันจะมีพระหัตถ์เล็งพระหัตถ์เล็งนั้นสวยสุดๆนะครับพ้นภัยเป็นอันดับที่2พ้นภัยกลับมาสวยงามนะครับมากๆระดับต้นๆนะครับของคนที่กำลังจะปรับเปลี่ยนวิธีที่ดีขึ้นลัคนาราศีกันมีนะ พันธุเป็นเกษตรมะเร็งนะครับเจ้าบ้านของธนูก็คือภพพันธุของลัคนาราศีกัน ราศีกันหมายความว่าบ้านอบอุ่นมั่นคงนะครับ คู่ครอง มีพฤหัสกับมะเร็งเป็นเกษตร คนที่มีแฟนเลือกเท่าไหร่ก็ไม่ได้ดี ตอนนี้แหละครับคู่ครองไม่อยากมามันก็มาเอง คนเราเดินไปไหนเดินทางไปไหนมาไหนไม่ได้คิดอยากจะมีแฟนฉันเบื่อเหลือเกินหาเท่าไหร่เรื่องนั่งมากได้แล่มาตลอดตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วครับพฤหัสกลับเข้ามาทำให้กูรู้สึกว่าโอ้โห นะฮะไม่น่าเชื่อเลยนะคืนทึกมาขนาดนี้กลับมีคนมานะเข้ามาหาเรามองเราว่าเราสวยขึ้นมาซะงั้นนะครับเกิดเสน่ห์นิยมเกิดความน่าเลื่อมใส ถ้าเป็นครูบาอาจารย์แพทย์หรือว่าคนที่ลักษณะของ ดาวพฤหัสอยู่แล้วเนี่ย ดาวพฤหัสมะเร็งเนี่ยนะครับคุณก็จะรู้สึกว่ามีภูมิปัญญาเพิ่มขึ้นมีเครดิตดีขึ้นนะครับมีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องที่ดีๆเช่นอยู่ในวงการแพทย์วงการการศึกษาวงการ เรื่องของศาสนาบ้างนะครับหรือทำเพื่อผู้อื่นนะครับหรือลักษณะของเรื่องของกฎหมายหรือเรื่องของอะไรก็ตามทุกอย่างเลยฮะจะอยู่ในทิศทางที่บวกเลยนะฮะ คนที่ไม่มั่นคงในชีวิตจะเกิดความมั่นคงต่อเนื่องยาวไปนะครับยาวไปอีกเพราะคุณพ้นภัยแล้วนะครับพระราหูที่ไปภพมรณะจะทำให้ราศีกันนั้นอริไปมรณะก็คือจบสิ้นปัญหาทุกอย่างที่ค้างค้างอริหมายถึงปัญหาไม่ใช่แค่คนคนที่เป็นอริคุณก็จะจากไป ปัญหาของคุณก็จะจบลงนะครับเพราะฉะนั้นสู้ๆเลยครับกันเนี่ยสุดๆจริงๆปีนี้เป็นปีทองของกันอีกปีนึงครับก่อนที่พระราชจะเข้ามรณะก็ค่อยมาว่ากันใหม่แต่ปีนี้เป็นปีของคุณนะครับราศีกันครับถ้ามีคู่ก็ดีใจด้วยครับต่อมาคือลัคนาราศีตุลครับราศีตุลนะครับมีดาวพฤหัสเข้าอริและราหูเล็งบอกเลยครับว่าต้องระวังเรื่องคู่เพราะว่าคนที่แบบไม่มีคู่คุณมีคู่มาแน่ครับมีคู่ครองหรือหุ้นส่วนมาแน่ไม่มีคู่บอกฉันไม่เอาแล้ว ก็มีหุ้นส่วนแนวพระราหูคือนักเลงพูดจาตรงไปตรงมาใจถึงพึ่งได้ลุยพึ่งได้ไม่ได้อีกว่าอีกเรื่องนะบางคนได้คนบางคนได้ดีบางคนได้ไม่ดีด้วยเพราะฉะนั้นพระราหูมามีสองมุมครับคือเก่งรอบตัวเข้ามาช่วยคุณเป็นหุ้นส่วนที่ดีเข้ามานะครับหรือสองคือเข้ามาทำให้คุณเดือดร้อนเสียหายและไม่ได้คุยกันง่ายๆมันนักเลงซะด้วยนะเพราะฉะนั้นระวังพระราหูเข้ามาแล้วก็ร้อนให้คุณมีคู่รู้สึกว่าอยากจะมีคู่ไม่ใช่มีคู่แบบในเชิงความรักแบบปกติจะมีคู่แบบมีเรื่องของความต้องการ นะทางเพศเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษเรียกว่าฉันอยากมีคู่ฉันอยากจะมีเขาเรียกว่าโลภะโทสะโมหะคืออยากจะมีเรื่องของการมีแฟนเพื่อตอบสนองอาจจะเรื่องของ เรื่องพูดตรงคือเรื่องของการอารมณ์เพิ่มขึ้นด้วยนะพระราหูตรงนี้ทำให้เกิด spark ในเรื่องของการอยากมีอะไรเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะจะพวกนี้ช่วงนี้คือห้ามไม่ได้มันมาเยอะ บางทีเราไม่ได้อยากมีมันอยากมีกับเราเองก็เป็นไปได้เช่นกันคราวนี้พระรหัสที่เข้าอรินะครับคุณจะแก้ปัญหาไปด้วยความมีสติอย่างถูกต้องทำนองคองธรรมดาวพฤหัสเข้าอริและเป็นเกษตรนั้นหมายถึงว่าคุณเอาชนะปัญหาด้วยสติปัญญาแต่ต้องเตือนครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำผิดทำนองคองธรรมซึ่งมีโอกาสสูงเพราะพระราหูเล็งพระราหูทำงานเต็มที่นะครับเองดวงชะตาคุณพร้อมที่ทำอะไรผิดอยู่แล้วมีเหลี่ยมเยอะซิกแซกเก่งมีเจ้าเล่ห์นะครับมีความลุ่มหลงมัวเมาในการทำอะไรก็แล้วแต่ระวังให้ดีครับนะครับขอให้ทำอย่างถูกทำนองคองธรรมและชีวิตจะไปได้สวยนะครับแต่ต้องระวังว่าพระราหูกับมฤตยูทำงานอีก4 เดือนจนถึงกลางปีให้ระวังเมษาถึงกรกฎาคมช่วงนี้ไม่ค่อยดีครับเรื่องคู่ที่เข้ามาระวังเป็นพิเศษ เข้ามาออกไปรวดเร็วครับเรียกว่ามาปั๊บ ไปปุ๊บแอบระวังครับเดี๋ยวเป็นทางผ่านโดยไม่รู้ตัวนะครับต่อมาลัคนาราศีพิจิกครับพิจิกเข้าราหูเข้าพิจิกถือว่าดีมากๆเอาชนะอุปสรรคด้วยพลังงานที่สวยงามนะครับส่วนพระหัสเข้าปุตตะนะครับนะตรงนี้ พระหัสเข้าปุตตะลูกค้าบุตรบริวารเยอะทำธุรกิจงานเยอะบริวารเยอะนะครับการเงินก็ดีเพราะว่าพระหัสคือเจ้าเรือนการเงินของคุณนะครับพิจิกาธันวาคือธนูก็คือเจ้าเรือนคือดาวพฤหัสนั้นเป็นเกษตรเพราะนั้นคุณมีลูกค้าหาได้เงินบางคนไม่มีลูกก็มีลูกในปีนี้คือพระพุทธเป็นเกษตรนะครับว่า บุตรบริวารเยอะไม่มีลูกก็จะมีลูกเยอะก็หมายความว่ามีลูกได้ดูดวงกันพิเศษอีกครั้งนึงก็จะรู้ว่ามีลูกได้หรือไม่แต่ส่วนใหญ่ไม่มีลูกก็คือบริวารเยอะบุตรเยอะลูกค้าเยอะนะครับการเริ่มใหม่ก็เยอะบุตรคือการเริ่มใหม่อาจจะเริ่มทำธุรกิจบางอย่างได้เช่นกันอาจจะเริ่มทำธุรกิจที่สวยงามและจะทำให้การเงินมั่นคงได้ก็มาดูดวงอีกทีนึงว่างานอะไรแต่ส่วนใหญ่จะเป็นงานที่ดีครับเพราะพระหัสเป็นประธานสุภเคราะห์การเริ่มในสิ่งที่ดีก็จะสำเร็จได้ในปีนี้ของราศีลัคนาราศีพิจิกนะครับต่อมาลัคนาราศีธนูนะครับธนูนั้นก็เป็น ดวงที่ดีที่สุด ดวงหนึ่งเหมือนกันแต่เสียตรงที่ราหูนั้นเข้าปุตตะ ราหูเข้าปุตตะเนี่ยระมัดระวังเรื่องของบุตรบริวารเข้าปุตตะอาจจะมีการลงทุนอาจจะมีการจะมีทั้งบวกและลบถ้าเราทำถูกต้องจะมีการลงทุนที่สวยงามแต่ต้องระวังความผันผวนเพราะว่าเมื่อจะอยู่กับราหูและเกตจะอยู่ด้วยกันแต่ว่าเมื่อจะอยู่ราหูอยู่จนถึงประมาณวันที่7นะครับตัว7กรกฎาคมเพราะฉะนั้นเมษายนพฤษภาคมมิถุนายนกรกฎาคมนั้นการลงทุนมีความผันผวนต้องระมัดระวังนะครับบุตรหลานก็ดื้อหน่อยนะช่วงนี้นะฮะแต่สิ่งสำคัญที่เกิดจากธนูก็คือธนูเนี่ยนะครับเขาคือเจ้าตัวก็คือดาวพฤหัสเองเมื่อดาวพฤหัสย้ายนะครับจากอุดมเกณฑ์ที่โยกหน้าไปอยู่ภพที่4เขาเรียกว่าปทุมเกณฑ์เป็นทั้งปทุมเกณฑ์คือพลังงานเข้มแข็งสวยงามและยังเป็นเกษตรด้วยเพราะนั้นต้องบอกว่าในรอบ12 ปีนั้นตัวเองนั้นเข้มแข็งที่สุดตรงจุดนี้นะครับสติปัญญาจัดเต็มนะครับ คิดอ่านประการใดนะครับก็ น่าจะเห็นช่องทางในการหาเงินความสำเร็จนะครับหลายๆอย่างเนี่ยเรียกว่าทำให้เกิดความมั่นคงเพราะว่าภพที่4คือความมั่นคง เขาจะคิดถึงความมั่นคงเป็นหลัก นะคิดถึงครอบครัว พันธุคือครอบครัวนะครับคิดถึงเรื่องของความมั่นคงและครอบครัวในการสร้างครอบครัวหรือสร้าง การงานให้มั่นคงด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีทองอีกปีหนึ่งในการสร้างความมั่นคงของลัคนาธนูและรู้สึกว่าตัวเองนั้นจะปลอดโปร่งปัญหาอะไรเข้ามาก็ไม่ยุ่งยากมากเพราะว่า ดาวเสาร์การเงินยังมั่นคงตัวเองก็มั่นคงครอบครัวมั่นคงนะครับแล้วก็ การเงินและครอบครัวมั่นคงตัวเองมั่นคง สามเรื่องนี้นะครับแน่นอนแต่บุตรหลานนะครับหรือการลงทุนก็ต้องระมัดระวังความเสี่ยงนิดหนึ่งดูเป็นรอบๆไปเพราะนั่นถือว่าถ้าตัวเองดีนะครับปัญหาเข้ามาก็ไม่เท่าไหร่ก็ขอให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกับบุตรหลานอย่าใช้อารมณ์มากนักทุกอย่างก็เป็นไปได้ดีครับคู่ครองหุ้นส่วนก็ถือว่าดีเช่นกันจากปีก่อนๆที่แย่มาคุณก็จะได้คู่ครองหุ้นส่วนที่ดีขึ้นด้วยเหมือนกันแม้ว่าคู่ครองจะเวียนไปเรื่อยคือดาวพุธแต่ว่าพฤหัสสวยงามเนี่ยคุณจะคิดอ่านประการใดเนี่ยนะก็คือเรียกว่าคุณจะเห็นเลยว่าคนนี้ใช่คนนี้ไม่ใช่ชัดเจนในปีนี้นะครับต่อมาคือลัคนาธนูนะขอโทษลัคนามังกรธนูไปแล้วมังกรนั้นพฤหัสก็ภพสัจชะราหูก็ภพพันธุนะครับต้องบอกว่า บุตรบริวารลูกหลานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีปัญหาก่อนหน้านี้ก็จะเริ่มดีขึ้นเพราะว่าราหูที่อยู่ปุตตะนั้นเข้า พันธุซึ่งจะเดินสวนกันราหูจะยกมาทางจากซ้ายมาขวาพฤหัสจากขวามาซ้ายจะเดินเข้ามาสวนกันใกล้กันมากแล้วครับติดกันแล้วครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นของคนลัคนามังกรก็คืออะไรครับลัคนามังกรพลังงานสวยงามพลังงานจะเต็มเพราะว่าดาวประจำตัวก็ทับตัวอาจจะเครียดบ้างอะไรบ้างแต่น่าจะเครียดจนชินแล้วนะครับก็ปล่อยวางซะบ้างออกกำลังกายบ้างพักผ่อนบ้างนะครับก็จะไม่เป็นอะไรมากนะก็ถือว่าอะไรก็สู้มาได้พอแล้วนะฮะต่อมาคือพลังงานของพระรหัสที่จะทำให้ลัคนาธนูนั้นดีก็คือเรื่องของพระรหัสโยกหน้าเมื่อพระรหัสโยกหน้าเนี่ยครับพลังงานเข้มแข็งมากครับพลังงานเข้มแข็งในเรื่องของอะไรครับในเรื่องของก็ดูว่าเจ้าบ้านคืออะไรครับเจ้าบ้านมาจากวินาศนะครับ1นะครับ2นะครับก็คือ ตัวสัจจะพูดง่ายคือปีนี้นะครับออกสังคม เพื่อนฝูงเพื่อนฝูงไม่ใช่บุตรบริวารเพื่อนฝูงเยอะนะครับการเดินทางไปไหนมาไหนนะครับปีนี้เป็นปีของการออกสังคมนะครับออกไปสู่สิ่งต่างๆใหม่ๆเพราะว่าพระราหูที่ภพพันธุเล็งมาสู่ภพกัมมะเพราะฉะนั้นการพระราหูเล็งการงานทำให้การงานเกิดการขยายตัวการงานขยายตัวไปในเชิงของ ไปพบปะผู้คนเพราะว่าพระราหัสไปพบปะผู้คนเปิดพระรหัสเป็นเกษตรก็คือเพื่อนเยอะเพื่อนฝูงเยอะนะครับสังคมเยอะแล้วก็เปิดให้การงานนั้นสวยงามไปด้วยเพราะว่าราหูมีพลังงานเข้มแข็งยิงเข้าสู่ราศีตุลก็ทำให้การงานนั้น เปิดกว้างโดยไกลๆเพราะนั้นก็ถือเป็นปีทองปีหนึ่งครับแม้ว่าบางคนบอกว่าพฤหัสมาจากวินาศใช่ไหมการเสียหายหรือว่าปิดบังความปิดบังซ่อนเร้นหรือปัญหาที่ไม่คาดคิดอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นก็เพียงเล็กน้อยถ้าคุณมีสติปัญญาที่พฤหัสเป็นเกษตรก็คุมโทษคุมภัยได้ประมาณนึงปัญหาถ้าไม่ผิดพลาดจริงๆก็จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นหรืออาจจะไม่มีเลยก็เป็นไปได้เพราะนั้นก็ถือปีทองที่ดีหนึ่งปีหนึ่งของลัคนาราศีมังกรครับนะฮะต่อมาลัคนาราศีกุมนะครับเกือบสุดท้ายแล้วครับลัคนาราศีกุมสวยงามประมาณนึงทีเดียวครับเพราะว่าการเงินถือว่าสุดๆอีกปีหนึ่ง พฤหัสเป็นเกษตรนะครับคือมั่นคงเงินเยอะพฤหัสมาจากลาภะละสุดๆจริงๆครับกุมเนี่ยต้องถือว่าเป็นสามอันดับแรกของสู่ความสวยงามที่สุดตั้งแต่พฤหัสย้ายหลังจากพฤหัสทับตัวให้สวยงามแล้วหลายๆคนจะมีงานที่มั่นคงเริ่มธุรกิจใหม่โชคลาภสร้างการเงินได้อย่างมั่นคงเป็นปึกแผ่น โชคลาภคือลาภะเป็นเกษตรโชคลาภเยอะแยะมากมายโชคลาภนั้นให้เป็นเงินเห็นเป็นตัวเงินอย่างชัดเจนในปีนี้สามารถตั้งหลักปักฐานได้ในปีนี้พระราหูที่โยกหน้านะครับสวยงามมากเพราะพระโจตัวเองนั้นก็คือพระราหูพระราหูอยู่ที่ราศีเมษคุณจะเป็นผู้คิดริเริ่มในการทำอะไรต่างๆให้ประสบความสำเร็จอย่างสวยงามเพราะว่าตัวนี้คือภพที่9ของคุณก็คือพระราหูนั้นนะครับจะทำให้คุณริเริ่มแล้วสำเร็จลิงตัวมาสู่ภพสุภาเพราะนั้นปีนี้ครับบอกเลยว่าสุดๆจริงๆของราศีกุมถ้าเราไม่นับเรื่องของลัคนาตัวพระดาวเสาร์ที่อยู่ภพวินาศตรงนี้นะครับก็ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นตรงนี้สวยงามมากอย่างที่บอกครับพฤหัสคือใหญ่ที่สุดคุมโทษคุมภัยแม้ว่าดาวอะไรเสีย ดาวพฤหัสก็จะช่วยทำให้ ความร้ายนั้นกลายเป็นดีและเบาลงไปได้เยอะต้องบอกว่า หลายๆคนนะครับไปเจอเพื่อนลัคนาราศีกุมก็เกาะไว้เลยครับเขากำลังจะดีครับนะฮะต่อมาครับลัคนาราศีสุดท้ายคือลัคนาราศีมีน นะอ๋อจบแล้วลัคนาราศีมีนคือดีเราเริ่มแต่ลัคนาราศีมีนเริ่มที่ลัคนาเพราะฉะนั้นบอกเลยครับสุดท้ายก็คือทุกคนนะครับขอให้ทำให้ถูกทำนองคองธรรมจะเกิดปัญญาเชิงลึกนะครับเรื่องของเนปจูนที่ร่วมกับพฤหัสนั้นไม่ใช่พฤหัสธรรมดาไม่ใช่ดาวสติปัญญาธรรมดาแต่สติปัญญาเชิงลึกเข้าถึงรากทุกคนจะเข้าสู่ความรู้แบบถึงรากถึงองค์ความรู้จริงๆจะเกิดศาสตร์ใหม่ๆและมีการรีโนเวทหรือความรู้ต่างๆหรือว่าการพัฒนาจากองค์ความรู้เชิงลึกมีการปัดฝุ่นมีตัดกระพี้ที่ไม่จำเป็นออกไปรู้สึกว่า ความรู้ตรงนี้จะเป็นความรู้จริงๆที่เกิดขึ้นและพัฒนาต่อไปในอนาคตครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับกด subscribe นะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยนะครับผ่านไปด้วยดีนะสวัสดีปีใหม่ ไทยล่วงหน้านะครับครับขอให้ทุกคนมีศีลธรรมมีสติปัญญาที่ดีแล้วก็ติดตามกันนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผมอาจารย์ปรัชญาโหราจารย์นะครับหรืออาจารย์โต้งเลขสั่งลุยนะครับเลขติดต่อก็เบอร์นี้ครับ 0959919645 นะครับแล้วก็ LINE Nature Soft นะครับไลน์เข้ามาถามมาได้ ทุกท่านนะครับก็พบกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ